เช้ามาเนี่ยก็ทำแต่กาแฟแบบเดิมๆ มันก็ต้องเบื่อกันบ้างใช่ไหมล่ะครับ เรามาอัปเกรดเมนูให้อร่อยและมีประโยชน์มากยิ่งขึ้นกับเมนูนี้เลย Banana Anlene Iced Coffee ทำแค่ ห้า นาทีก็พร้อมออกจากบ้านแล้ว เตรียมของง่ายๆแค่นี้ กาแฟ กล้วยหอม และนมผงแอนลีนโกลแค่นี้เลย สูตรลับสุขภาพดีเริ่มได้ไม่ต้องรอ แค่ mix นมผงแอนลีนโกไปกับทุกแก้วโปรดของเราเนี่ยก็จะได้ทั้งความอร่อยและประโยชน์ดีๆ เริ่มด้วยชงนมผงแอนลีนโกกับน้ำอุ่น ที่ผมเลือกใช้นมผงแอนลีนโกเนี่ยก็เพราะว่าเขามีสารอาหารสำคัญ ที่ช่วยดูแลให้ร่างกายแข็งแรง สมองดี ภูมิคุ้มกันก็ดี มี zinc ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง มีวิตามิน บี สิบสอง สูงบำรุงสมอง แล้วก็ยังมีโปรตีนสูงอีกด้วยนะวัยอย่างเรานะครับจะต้องดูแลตัวเองให้มากกว่าเดิม จะดูแลแบบเดิมๆเนี่ยไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องมีแอนลินโกติดบ้านเอาไว้ mix ใส่เครื่องดื่มอะไรก็ได้ที่เราชอบ ช่วยเปลี่ยนเครื่องดื่มแก้วโปรดให้อร่อย และดีต่อสุขภาพมากขึ้น ส่วนกาแฟเนี่ยจะใช้เป็นกาแฟแคปซูล หรือจะชงกาแฟผงแบบเข้มๆก็ได้เลย เท่านี้ก็จะได้เครื่องดื่มกาแฟแก้วโปรดที่ให้รสชาติอร่อย แถมได้ดูแลสุขภาพไปอีกขั้น มาเริ่มเลย ไม่ต้องรอนะครับ แค่ mix แอนลินโกในแบบของเพื่อนๆ แล้วเมนูโปรดของเพื่อนๆล่ะเป็นแบบไหนกันบ้าง เม้นมาบอกกันหน่อยนะครับ จะได้เอาไปทำตามบ้าง